ยำหมูยอ กุ้งสด หมูสับค่ะเพื่อนๆ แซ่บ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 นะจ๊ะ เราทำเหมือนส้มตำค่ะเพื่อนๆ ส้มตำ ชิมก่อน แซ่บมากๆเลย <coughs> เดี๋ยวจะมีน้องข้างบ้านมาทานด้วย สุดยอดจริงๆ ทุกคนเราจะทำอย่างไร เราจะทำอย่างไร เราจะตักใส่ชามอันนี้นะจ๊ะ ขอย้ายพื้นที่ก่อน นี่ สารพี สารพี กรุณารอสักครู่นะจ๊ะ ทุกคนจ้า สารพี โอ้โห มาแวว มาแวว ถือโทรศัพท์อยู่ก็เลยจับเทไม่ได้จ้ะ ไม่งั้นก็เทไปเลยง่ายๆค่ะทุกคนเนาะ ใครจะมากินกับเราบ้าง มามามา ปิดร้านพอดีค่ะเพื่อนๆ กลัวลูกค้าจะมาเรียกเราก็เลยปิดร้านไปก่อน ทานแซ่บๆก่อน ตอนนี้ลูกค้ามาก็ไม่เปิดนะจ๊ะ อ้อ นี่จ้ะ ไม่ใส่อะไรเลย มะนาวพริก มะเขือเทศ น้ำตาลปี๊บ แค่นั้นค่ะเพื่อนๆ นี่ ผักก็แตงกวา เยี่ยม สุดยอด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย